สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับปิ่น ZJB ในคลิปที่มีสาระที่สุดแห่งปี อืม ก็คือวันนี้นะคะ ปิ่นกำลังจะไปฉีดวัคซีน HPV
โอเคเรียบร้อยนะคะ
ซึ่งก่อนฉีดปิ่นก็ได้ศึกษามาพอสมควรนะคะ แล้วก็ได้ทำการบ้านหาข้อมูล แล้วก็ให้คุณหมอตรวจสอบข้อมูลด้วยว่าสิ่งที่ปิ่นพูดนี่ถูกต้องไหม จะบอกก่อนว่าวัคซีน HPV เนี่ยก็คือวัคซีนที่ป้องกันมะเร็งปากมดลูก ปิ่นอะเคยนั่งคุยกับเพื่อนๆเรื่องของเจ้าตัววัคซีนตัวนี้ ซึ่งตกผลึกกันมาว่าวัคซีนนี้เป็นวัคซีนที่ใครหลายๆคนเข้าใจผิดอย่างแบบเพื่อนปิ่นบางคนเนี้ยเคยอยากไปฉีดแล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่โอเคแอนตี้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องไปฉีดฉีดทำไมทำอะไรไม่ดีหรือเปล่ามีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรหรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดในส่วนของปิ่นนั้นที่ตัดสินใจฉีดวัคซีนตัวนี้นะคะเพราะว่าปิ่นได้ศึกษามาแล้วว่ามะเร็งปากมดลูกเป็นโรคที่ผู้หญิงไทยป่วยแล้วก็เสียชีวิตมากที่สุดเป็นอันดับที่สองรองจากมะเร็งเต้านมซึ่งมันเกิดจากการติดเชื้อไวรัส HPV ที่สามารถติดได้ถึงแม้ว่าเราจะมีคู่นอนเพียงคนเดียวแล้วก็จากสถิติเนี่ยผู้หญิงที่เป็นโรคนี้จะอยู่ในช่วงอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีซึ่งโอกาสที่เป็นโรคนี้มากถึงร้อยละแปดสิบซึ่งถือว่าก็เยอะมากๆแล้วทีนี้คือตัวปิ่นเองก็มีคำถามเหมือนกับใครหลายๆคนเลยแล้วก็รู้สึกว่าเออก็คงมีหลายๆคนไม่เข้าใจเหมือนปิ่นว่าทำไมโรคนี้มันถึงติดได้ง่ายขนาดนั้นเพราะอะไรมีคู่นอนคนเดียวหรือนอนหลายคนมันเกี่ยวไหมต้องฉีดตอนเวอร์จิ้นอยู่หรือว่าฉีดตอนมีครอบครัวแล้วมันทันหรือเปล่าอันนี้ในส่วนของการลง detail เดี๋ยวปิ่นจะให้คุณหมอเป็นคนพูดดีกว่าซึ่งเดี๋ยวเราก็กำลังจะไปโรงพยาบาลกันเลยก็ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ปิ่นมาอยู่ที่หน้าแผนกศูนย์สุขภาพสตรีละเดี๋ยวจะถามคุณหมอด้วยเลยถึงคำถามที่ใครหลายๆคนสงสัยแล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวขั้นตอนการฉีดไปด้วยเลยอย่างแรกนะคะทุกคนก็คือตอนนี้วัคซีน HPV อ่ะหาฉีดง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะตามโรงพยาบาลต่างจังหวัดก็สามารถหาฉีดได้อย่างเงี้ยปิ่นมาฉีดที่โรงพยาบาลเอกชนในระยองส่วนราคาก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละโรงพยาบาลแตกต่างกันออกไปอันนี้ก็เดี๋ยวนั่งรอวัดความดันวัดน้ำหนักส่วนสูงก่อน
วันนี้มาปรึกษาหมอเรื่องฉีดวัคซีน HPV ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้ต้องถามก่อนว่า มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนตัวนี้มายังไงบ้าง หรือว่าสงสัยตรงไหนอะไรเงี้ยหมอจะได้ให้ข้อมูลก่อน
อย่างมะเร็งปากมดลูกอย่างเงี้ยก็อยากทราบว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง เกิดยากง่ายแค่ไหน
ก็จริงๆก็ต้องบอกก่อนเนาะว่าตัววัคซีนมะเร็งปากมดลูกเองเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาก็จะเกิดจากการติดเชื้อไวรัส HPV ซึ่งตอนนี้ไวรัส HPV ส่วนใหญ่ทุกคนก็ต้องรู้แล้วแหละเนาะเออว่ามันเป็นสาเหตุหลักของการเกิดมะเร็งปากมดลูกแล้วก็อวัยวะเพศของผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
คือง่ายๆเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือมาจากเพศสัมพันธ์ คือถ้าเมื่อไหร่เรามีเพศสัมพันธ์ปุ๊บเราก็มีโอกาสที่จะรับเชื้อได้ตลอดเวลา
อืม
เพราะจริงๆเอาก็ต้องบอกว่า HPV เองเนี่ยมันก็อยู่บนพื้นผิวอยู่บนผิวหนังเราหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ แต่จริงๆเขาก็จะไม่ก่อเรื่อง เมื่อไหร่เขาจะก่อเรื่องคือเราต้องมีแผลเนาะ เพราะฉะนั้นแผลที่ปากมดลูกมาจากอะไรได้บ้างก็อย่างเช่นเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ การสอดใส่อวัยวะ หรือว่าสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในช่องคลอดต่างๆ พอมีแผลปุ๊บเขาก็จะชอบ
อืม
แล้วเขาก็จะติด พอติดปุ๊บเขาก็จะฝังแน่น คือโดยทั่วไปเนี่ยเชื้อไวรัสเองเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาหายเองได้ แต่มันจะมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่สัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะพัฒนาเซลล์จนทำให้เกิดเซลล์ผิดปกติจน turn ไปเป็นมะเร็ง ถ้าเราตรวจเขาได้ตั้งแต่เนิ่นๆ หรือเราป้องกันเขาได้ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะมาติดเราเงี้ย มันก็จะช่วยลดลดเรื่องการเกิดมะเร็งปากมดลูกของเราได้
อืม แล้วอย่างสมมติว่ามีคู่นอนคนเดียวหรือมีคู่นอนหลายคนนี่เกี่ยวด้วยไหมคะคุณหมอ
ก็ก็ต้องบอกว่าเกี่ยวโดยตรงเลย ไม่ว่าจะคู่นอนคนเดียวหรือว่าหลายคน
อืม
แต่ก็ต้องบอกว่าถ้ามีหลายคนเราก็เพิ่มโอกาสในการติดเชื้อมากขึ้น แต่ว่าถ้าคนเดียวแล้วสมมติว่าบังเอิญคู่นอนของเราเนี่ยมีตัว HPV ที่มันสามารถพัฒนาไปเป็นมะเร็งได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ยังไงมันก็มีโอกาสที่จะทำให้เราเกิดมะเร็งหรือว่าเซลล์ผิดปกติตั้งแต่มีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่ครั้งแรกได้เลย
คนอยากจะฉีดนี่จะต้องแบบต้อง เวอร์จิ้น อยู่หรือว่าแต่งงานแล้วหรือว่าเอ่อฉีดตอนไหนดีที่สุดอะคะคุณหมอแนะนำ
ถ้าถ้าถามนะเรื่องวัคซีนก็ดีที่สุดก็คือจริงๆก่อนตั้งแต่เขาจะสัมผัสเชื้อเนาะก็คือง่ายๆเลยตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าธรรมชาติเลยเด็กๆเนี่ยภูมิเขาก็จะขึ้นสูงกว่าผู้ใหญ่อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าตามงานวิจัยจริงๆเนี่ยเราก็เริ่มให้ฉีดได้ตั้งแต่เก้าปี
อ๋อ
ปัจจุบันมันก็ได้จนถึงสี่สิบห้าปีหรือถ้ากรณีที่อายุเกินสี่สิบห้าแล้วอยากฉีดจริงๆถามว่าโดยโดยหลักการก็คือภูมิก็ขึ้นแต่ก็อาจจะแนะนำในช่วงที่มันมีการทดลองก็คือ
อ๋อ
เก้าถึงสี่สิบห้า ปี แต่เด็กก็จะดีที่สุดเนาะ แล้วก็นอกจากผู้หญิงแล้วอ่ะเราก็สามารถที่จะฉีดในผู้ชายได้ด้วย
ค่ะ อืม
HPV เองอ่ะนอกจากของผู้หญิงที่ทำให้เกิดมะเร็งช่องคลอดมะเร็งปากมดลูกอะไรเงี้ยผู้ชายเองเมื่อก่อนเราก็เชื่อว่าจะทำให้เกิดเรื่องของมะเร็งทวารหนักมะเร็งองคชาตแล้วก็โดยเฉพาะกลุ่มชายรักชาย
อืม
เนาะที่เขามีการสอดใส่อวัยวะเพศเข้าไปในช่องคอลึกๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าพวกเนี้ย HPV เขาชอบถ้าเราฉีดเขาได้มันก็จะลดความเสี่ยงเนาะ
อืม ที่เข้าใจว่าผู้หญิงต้องฉีดจริงๆผู้ชายก็ฉีดได้ใช่ไหมคะ
ก็จริงๆปัจจุบันข้อมูลก็คือฉีดได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายแล้วก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องแค่ชายรักชายอย่างเดียวปัจจุบันผู้ชายก็ส่วนหนึ่งค่ะเราก็คิดว่าเขาเป็นพาหะเนาะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ฝั่งข้อมูลวิจัยในออสเตรเลียอะไรต่างๆ เขาก็ให้ฉีดตั้งแต่เด็กผู้ชายได้เหมือนกัน แล้วก็เริ่มในผู้ชายก็อย่างน้อยผู้ชายลดพาหะ เราก็จะไม่ติดโรคจากเขาได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็ได้ทั้งคู่เลย ก็เหมือนกับว่าถ้าคุณปิ่นฉีดแล้วแฟนอยากฉีดอย่างน้อยช่วยเราด้วยอีกทางนึงอะไรประมาณนั้น
อ๋อค่ะ แล้วอย่างความเห็นคุณหมอคิดว่าควรจะต้องฉีดแบบจำเป็นมากแค่ไหนอะคะ
คือถ้าถามในความเห็นของหมอมะเร็งเนาะหมอว่าเราก็สนับสนุนอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะคิดแค่ว่าเออถ้าอย่างน้อยอะไรก็ได้ที่มันป้องกันได้ มันลดมันลดเรื่องมะเร็งได้
ค่ะ
เราก็ควรที่จะแนะนำให้กับคนไข้ทุกคนเลยที่เดินเข้ามาหาเรา เพราะว่าคือคุณจ่ายแค่เนี้ยอย่างน้อยโอเคหลักพันหรือหมื่นนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อเทียบกับสิ่งที่เราต้องไปรักษาโดยการฉายแสงให้เคโมอย่างเงี้ยมันค่อนข้าง toxic ค่อนข้างเยอะ แล้วถ้าอันไหนป้องกันได้ก็ป้องกันไว้ดีกว่า
เอ่อกลัวเข็มแล้วก็กลัวผลข้างเคียงด้วยมันจะมีผลข้างเคียงอะไรไหมคะ
วัคซีนของหมอเนี่ยถือว่าค่อนข้างปลอดภัยมากเลยทีเดียว
อ่า อืม
อาจจะเจ็บในบริเวณที่ฉีดมีตุ่มแดงเกิดขึ้นหรือว่าบวม
อืม
ส่วนใหญ่ก็เป็นประมาณวันสองวัน แล้วก็หลังจากนั้นก็คือใช้ชีวิตได้แทบปกติเลย
แล้วมันสัมพันธ์กับตัววัคซีนโควิดไหมคะอย่างสมมติว่าถ้าเพิ่งฉีดวัคซีนโควิดมาหรือว่ามี plan กำลังจะไปฉีดวัคซีนโควิดเนี่ยเอ่อจะฉีดตัวนี้ได้ไหมคะคุณหมอ
ก็เหมือนคำแนะนำของการฉีดวัคซีนทั่วไป ก็ต้องบอกว่าณปัจจุบันนะหมออยากให้เลือกวัคซีนโควิดเป็น priority แรก แล้วก็ถ้าตรงกับวัคซีนของหมอเนี่ยก็คือให้เลื่อนห่างกันสองสัปดาห์
อืม
เพราะว่าอย่างอย่างของหมอเนี่ยนะคะ
อ๋อ
ก็คือถ้าเราฉีดเนี่ยเราก็จะเป็นในผู้ใหญ่เนาะก็จะเป็นสามเข็ม ก็คือณวันนี้อีกทีเข็มที่สอง สองเดือน แล้วก็เข็มสุดท้ายคือหกเดือน
ค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่ามันตรงกับวัคซีนโควิด ก็ให้เลือกวัคซีนโควิดก่อน แล้วของหมอเนี่ยเลื่อนออกได้เพราะว่าข้อมูลตามงานวิจัยก็คือแนะนำให้เลื่อนออกมากกว่าที่จะเลื่อนเข้า
อืม
แล้วถ้าสมมติคุณปิ่นลืมจริงๆเนาะ
อืม
สมมติวันนี้เราฉีดแล้วปุ๊บ สองเดือนเรามาฉีดแต่เอ้ยเข็มสามเรายังไม่ว่างเลยหรืออะไรเงี้ยค่ะ นึกขึ้นได้ก็ให้มาฉีดซ้ำได้เลย ก็ยังไม่ต้องเริ่มใหม่ก็คือ
อืม
ลืมไปกี่ปีกี่กี่วันอะไรเงี้ยค่ะ ก็มาฉีดได้
อ๋อเท่าที่ปิ่นทำการบ้านมาก็คือต้องฉีดสามเข็มถูกต้องไหมคะ
ถ้าถ้าเป็นของของผู้ใหญ่ที่อายุเกิน สิบห้า ปีขึ้นไปอะค่ะ ก็คือสามเข็มก็จะเป็นวันนี้ สอง เดือนแล้วก็ หก เดือน แต่ถ้าเป็นในเด็กที่หมอบอกว่าเริ่มได้ตั้งแต่ เก้า ขวบอย่างเงี้ย ก็ของเขาก็จะเป็นแค่วันนี้ แล้วก็อีกที หก เดือนก็เป็นแค่ สอง เข็ม เพราะว่าเหมือนที่บอกว่าเด็กๆเนี่ยภูมิเขาก็จะขึ้นขึ้นได้ดีกว่าผู้ใหญ่ค่อนข้างเยอะแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าฉีดได้ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเริ่มสัมผัสเชื้อหรือง่ายๆก่อนมีเซ็กซ์มีเพศสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย ก็จะถือว่าภูมิเขาเนี่ยบางทีก็เกือบแตะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
คำถามสุดท้ายค่ะคุณหมอถ้าเกิดว่า
ค่ะ
เอ่อเป็นคุณแม่กำลังตั้งครรภ์หรือว่ากำลังให้นมน้องนี่ฉีดได้ไหมคะ
ถ้างั้นก็ต้องแยกเป็นถ้าคนที่ตั้งครรภ์ก่อนเนาะจริงๆก็ยังไม่แนะนำให้ให้ในหญิงตั้งครรภ์แต่ถ้าสมมติว่าเอ้ยเราฉีดวันนี้แล้วเข็มที่หนึ่งแล้วเกิดเราท้องขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยค่ะก็รอให้คลอดเสร็จแล้วก็ค่อยมาฉีดให้ครบสามเข็มก็เหมือนที่บอกมันเลื่อนออกได้มันภูมิมันก็ยังสูงอยู่เพราะว่ามันตัดสินแค่เข็มแรกที่เราเริ่มได้จริงๆแต่ถ้าสมมติว่าในกรณีที่เราเราให้นมน้องอ่ะวัคซีนตัวนี้มันไม่ได้เป็นเชื้อเลยค่ะเราเอาเราเอาแค่เขาเรียกว่าส่วนโปรตีนของมันแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างปลอดภัยมันไม่ได้ผ่านนมเนาะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะให้นมลูกได้ถ้าหลังฉีดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่ได้มีข้อห้ามอะไร
หรือคือถ้ากำลังให้นมอยู่ก็สามารถมาฉีดได้เหมือนกันถูกต้องไหมคะ
ได้ได้ไม่มีปัญหาเลย
โอเคหมดคำถามแล้วค่ะคุณหมอขอบคุณนะคะละเอียดมากเลยค่ะเดี๋ยวฉีดเลยค่ะ
ยินดี ค่ะ
ค่ะวันนี้คุณปิ่นมาฉีดวัคซีนมะเร็งปากมดลูกนะคะขออนุญาตนะคะอันนี้แขนข้างที่ไม่ถนัดเนาะ
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะพยาบาลจะลงเข็มแล้วนะคะหนึ่งสองสามขออนุญาตเดินยาค่ะโอเคเรียบร้อยนะคะขออนุญาตติดพลาสเตอร์นะคะเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะ
ไม่เจ็บเลย
โอเคค่ะพยายามระวังอย่าคลึงหรือว่านวดแขนข้างนี้นะคะประมาณ สองถึงสาม วันแต่ถ้าเกิดมีอาการปวดคุณปิ่นสามารถที่จะทานยาแก้ไข้หรือลดปวดได้พาราเซตามอลได้นะคะคุณปิ่นก็จะมีอาการบางท่านจะมีอาการปวดบวมบริเวณที่ฉีดประมาณ สองถึงสาม วันค่ะในเข็มที่สองและเข็มที่สามนะคะเข็มที่สองจะห่างจากเข็มแรกวันนี้อีกสองเดือนเข็มที่สามจะห่างจากเข็มแรกวันนี้อีกหกเดือนค่ะเดี๋ยวทางโรงพยาบาลจะทำบัตรนัดนะคะแล้วก็บัตรนัดเนี่ยจะโทรแจ้งเตือนนัดก่อนวันที่จะมาฉีดหนึ่งวัน
โอเคได้ค่ะคุณพยาบาลขอบคุณ
ค่ะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ค่ะเยี่ยมเลย
คุยกับคุณหมอว่าเดี๋ยวจะให้ไม้โทฉีดไปด้วยเลยนะคะซึ่ง คุณหมอบอกว่าถ้าถ้าถ้าผู้ชายฉีดก็ช่วยผู้หญิงได้มากก็ไหนๆก็มาแล้วก็ให้คุณคุณผู้ชายฉีดด้วยเลยแล้วกันอืม
ไม่เจ็บไปมากกว่านี้นะคะพยาบาลขออนุญาตเดินยานะคะยาแค่ศูนย์จุดห้าซีซี ถ้ากลัวปวดหรือว่ากลัวมีไข้หรือระบมก็กินยาพารา
ก็เดี๋ยวรอไปรับบัตรนัดกันทั้งคู่นะคะแล้วเดี๋ยวก็กลับบ้านไปดูอาการกัน
นะคะ นาทีถึงเก้าสิบสี่นะคะ
ปัตตี้ ปัตตี้ห้ามจับกล้องมามี่เด็ดขาด ก็กลับมาแล้วนะคะทุกคนสำหรับการไปฉีดวัคซีน HPV มานะคะส่วนตัวก็คือรู้สึกปกติเลยนะคะไม่ได้รู้สึกว่าเจ็บแขนหน่วงแขนหรือมี side effect อะไรนะคะสามารถเลี้ยงลูกอุ้มลูกเล่นกับลูกได้ปกติเลยนะคะเอาจริงๆก็คือรู้สึกเหมือนไม่ได้ไปฉีดอะไรมาเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องของวัคซีน HPV นะคะก็สามารถไปถามคุณหมอได้หรือว่าจะหาข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตดูก่อนก็ได้เพราะว่าอย่างสำหรับเรื่องนี้ปิ่นรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญแล้วก็ซีเรียสสำหรับผู้หญิงและอย่างปิ่นอย่างเงี้ยมีลูกแล้วลูกก็ยังเล็กก็รู้สึกว่าเอออยากจะอยู่กับเขาไปนานๆเพราะฉะนั้นโรคไหนที่ปิ่นป้องกันได้อะไรที่เรากันได้เราก็จะป้องกันทั้งหมดนะคะลงไปลงไปกองกับพื้นแล้วนะทุกคนสำหรับสาวๆนะคะที่ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ก็อยากให้พึงระลึกไว้ว่าเราโชคดีแล้วก็มีโอกาสป้องกันก่อนคนอื่นเขาก็ไม่อยากให้ละเลยถ้ามีโอกาสฉีดก็ฉีดไว้ก่อนเลยก็ดีนะคะสำหรับคลิปวันนี้มีสาระมากๆลาไปก่อนขอไปเล่นกับ เจ้าอ้วนนี่ก่อนนะคะไปก่อนทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ